สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอแนะนำการจับชุดสองตัวบนหกชุดตรงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะแนวทางการคำนวณของเรานะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณจับชุดสองตัวบนหกชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามาดูกันนะคะท่านผู้ชมว่าแนวทางการคำนวณสูตรคู่ชุดสองตัวบนของเราในวันนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะสำหรับการคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะเอาหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะสามครั้งนะคะท่านผู้ชมบวกห้านะคะ แล้วก็ชุดข้างล่างเอาตำแหน่งของหลักหมื่นสามครั้งนะคะบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะบวกสี่บวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยบนเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้าบวกแปดนะคะยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกห้านะคะได้หกจะสำหรับชุดข้างล่างนะคะ หลักหมื่นสามครั้งนะคะสี่คูณสามนะคะสิบสอง สิบสองบวกห้านะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสี่นะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขหกและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเจ็ดเลขหนึ่งและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วหกหนึ่งนะคะ จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะชุดข้างบนหลักหน่วยบนเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดนะคะได้เก้า เก้าบวกแปด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดนะคะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกห้านะคะได้สิบได้เลขศูนย์และชุดข้างล่างหลักหมื่นสามครั้งนะคะสามคูณสามได้เก้า เก้าบวกสี่นะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสี่นะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปดจะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขห้าและเลขศูนย์และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสามเลขเจ็ดและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกสองห้าแปด เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วห้าแปดนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยบนได้แปด แปดบวกศูนย์ สามครั้งก็ยังแปดนะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นแปด แปดบวกห้าคงที่นะคะได้สิบสามได้เลขเด่นสามและชุดข้างล่างนะคะหลักหมื่นสามครั้งเจ็ดคูณสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่นะคะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกสี่นะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์และชุดข้าง ขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสอง สาม ห้า สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขสามและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขห้าเลขเก้าและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนสอง สาม ห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วสาม ห้า จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะชุดข้างบนหลักหน่วยบนนะคะเลขห้า ห้าบวกเจ็ด สิบสอง สิบสองบวกเจ็ด สิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดนะคะยี่สิบหก ยี่สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกห้านะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งและชุดข้างล่างหลักหมื่นสามครั้งนะคะสามคูณสามได้เก้า เก้าบวกเก้านะคะสิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกสี่นะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม จากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ หก แปด สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขหกและเลขหนึ่งและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขแปดเลขสองและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสาม สามตัวบนนะคะในงวดถัดมานะคะออกมาแล้วศูนย์ หก แปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วหก แปดนะคะหก แปดนี้คืองวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานี้คืองวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณของเรานี้นะคะจะจับชุดสองตัวบนหกชุดตรงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ชุดข้างบนนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยบนนะคะเลขแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบ สิบบวกหนึ่งนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกห้านะคะได้หก และชุดข้างล่าง หลักหมื่นสามครั้งนะคะท่านผู้ชมหนึ่งคูณสามได้สาม สามบวกเก้านะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสี่นะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดจากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะครูชุดสองตัวบนหกชุดนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนได้เลขหนึ่งและเลขหกและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองเลขหกและเลขเจ็ดนะคะสำหรับเลขเด่นการคำนวณนี้จับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้หกชุดตรงนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ได้นะคะหนึ่ง สอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หกสอง หกหก หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะสูตรคำนวณสองตัวบนหกชุดตรงนะคะท่านผู้ชมแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ทางเราจับชุดได้แล้วนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะทั้งหมดหกชุดของเรานะคะหนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หก สอง หก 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 เจ็ดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางนี้เป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะขอให้เฮงๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ